มีความสำนึกในหน้าที่ของความเป็นลูกเขาก็ต้องตอบแทนเราไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งจนได้ในฐานะที่เราเป็นลูกเหมือนท่านทั้งหลายทุกคนตอบแทนบิดามารดาครูบาอาจารย์ เวทิกตเวทิตาคือตอบแทนรู้แล้วตอบแทนคุณคุณของใคร คุณตั้งแต่คุณข้าวดินน้ำโภชนากายอาหารธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมบิดามารดาครูบาอาจารย์ ทุกสิ่งที่เรามีความสุขอยู่ได้ เราก็ตอบแทนท่านเหล่านั้นคือกตเวทีตอบแทน ตอบแทน เราแม้เราไม่ต้องการไม่หวัง ทำคุณแล้ว เราก็ไม่อยาก ไม่บางคนก็ทำแล้วก็แล้วไป จะเขาจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนก็ไม่ว่าเหมือนกับลูกเราเนี่ย เราเลี้ยงเขามาด้วยความในฐานะของความเป็นพ่อคนเป็นแม่คน เลี้ยงลูกใหญ่โตมีการมีงานมีหน้าที่เราไม่ได้คิดว่าเขาจะตอบแทนไม่ตอบแทน ถ้าเราคิดถึงความตอบกตเวทีตอบแทนมันจะเป็นความทุกข์ เพราะถ้าเขาไม่ให้ตามที่ปรารถนา เลี้ยงเขามาแล้วให้เขารับศึกษามีความรู้มีเงินมีทองมีข้าวมีของ เขาก็นิ่งเฉยไม่สนใจมันก็เป็นความทุกข์แต่ถ้าเราเป็นกลางๆเขาเลี้ยงเขามาแล้วโดยหน้าที่ ของความเป็นพ่อแม่เขาก็ทำหน้าที่ของความเป็นลูกเขาก็ย่อมเข้าใจมีความสำนึกในหน้าที่ของความเป็นลูกเขาก็ต้องตอบแทนเราไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งจนได้ในฐานะที่เราเป็นลูกเหมือนท่านทั้งหลายทุกคน ตอบแทนบิดามารดาครูบาอาจารย์ อายุพอสมควรก็ไปจากโลกนี้อย่างมีความสุขกายสุขใจ เพราะการตอบแทนบุญคุณจึงถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีที่ยกเป็นภาษิตว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความเป็นผู้รู้จักบุญคุณของคนอื่นนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี เราเป็นคนดีแล้วเพราะตอบแทนบุญคุณ บิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตอบแทนแผ่นดินแผ่นฟ้าทุกอย่างแล้วโดยสมบูรณ์เราก็มีความสุขกายสุขใจ จะอยู่จะยืนจะไปยังไงก็มีความสุขอายุมั่นขวัญยืนยืนดียืนยาวนานเพราะมีกำลังใจ เพราะได้ทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วเป็นความสุขกายสุขใจดังเทศนาในในกตัญญูกตเวทิตากถาพอสมควรแก่กาลเวลาสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอุทิศกุศลผลบุญที่ทำในวันนี้ให้แก่ท่านผู้มีพระคุณ มีปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย เรียกว่าเจ็ดชั่วโคตรกับคนสามข้างล่างสามเรียกว่าเจ็ดรวมแล้วเจ็ดชั่วโคตรเหล่านี้ ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ท่านทั้งหลายทำในวันนี้ และให้ท่านได้อยู่ได้แล้วให้ท่านมีความสุขกายสุขใจและขอให้ท่านทุกท่านที่ทำวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยพรของพระพุทธเจ้าสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะพละปฏิภาณอมตะสมบัติทุกท่านทุกคน ที่แจงพระธรรมเทศนา ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้